สวัสดีครับ วันนี้วันที่ ยี่สิบแปด นะครับ วันนี้สินค้าเข้าหลายรายการเลยนะครับ แอดมินก็เลยอยากจะมาแนะนำหนึ่งรายการที่น่าสนใจมากเลยครับ เป็นเครื่องพิมพ์รายงานครับ Inkjet ครับ เอาไว้พิมพ์รายงานการขายหรือใช้งานทั่วไป Word Excel ได้หมดนะครับ ตัวเครื่องสวยงามครับ แล้วก็ที่สำคัญหมึกถูกมากๆ ถึงมากที่สุดนะครับ เป็นรุ่นนี้ครับสวยงามแล้วก็ไม่ได้พูดปากเปล่านะครับ เพราะว่าทางเราก็ใช้รุ่นนี้อยู่นะครับ ใช้มาได้สักระยะหนึ่งแล้วนะครับ เดี๋ยวแอดมินจะพาไปชมนะครับ เป็นรุ่นนี้นะครับ นี่ครับ มีหน้าจอ display ด้วยนะครับ สวยงามเลย เป็นรุ่นเดียวในระดับนี้นะครับ ที่มีแล้วก็การคุมพิมพ์ชัดรวดเร็ว และที่สำคัญครับ ที่หลายคนกังวล เติมหมึกยากไหม ไม่เลยครับ เห็นไหมครับ มีเป็นล็อกเสียบเปลี่ยนใหม่ใช้งานได้ทันทีครับ แล้วก็หมึกแท้งหนึ่งพิมพ์ได้เยอะมากๆครับ เยอะจนลืมครับ ในการที่จะใช้งานนะครับ โอเคนะครับ สวยงามครับ ลองดูครับ ทุกมุมแอดมินรีวิวแบบเรียวๆเลยนะครับ แบบนี่เลย สวยงามครับ มีประกันศูนย์ไทยด้วยนะครับ ส่วนวันนี้แอดมินไปก่อนนะครับ มีรายการที่จัดส่งก็อาทิเครื่องใช้ไฟฟ้าเงินกู้นะครับ วัสดุก่อสร้างแล้วก็โปรแกรมร้านค้าหลายเซตเลยวันนี้ ส่วนวันนี้ไปแล้วครับ สวัสดีครับ
และยังมีเจ้าหน้าที่ทีมงานที่พร้อมบริการและดูแลคุณ BKRENT มั่นใจในบริการ ดูแลยาวนานอยู่คู่ธุรกิจคุณ